อ่ะรักษาคำพูดดวงฤทธิ์บุญนาคประกาศนัดให้ปาขี้ หลังเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐ อืม อ่ะคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะฮะนัดอ่าสองกันยาก็คือวันเสาร์นี้บอกว่ารับผิดชอบคำพูดตัวเองหลังเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐขณะที่โซเชียลติดแฮชแท็กดวงฤทธิ์ถามนักการเมืองรับผิดชอบต่อคำพูดบ้างหรือยังอ่ะก็เป็นจดหมายส่งไปบลาบลาบลาบอกเวลาเบ็ดเสร็จเลยนะบ่ายสามสิบสี่นาทีจะเปิดเวลาให้ปาขี้กันสิบเอ็ดนาทีสถานที่คือ
ค่ะ
Mirror Art ซอยแจ้งวัฒนะหนึ่งแยกหก ผมว่าคนต้องเยอะมากเลยพี่แขก
คุณอ่านเดี๋ยวก่อน เรื่อง เรื่องคุณดวงฤทธิ์เนี่ย คือพี่ด้วงเนี่ยแกไปทวิตใช่ไหมว่า ถ้าเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐกับ เอ่อ รวมไทยสร้างชาติอะ ผมจะยอมให้เอาขี้มาปาหัวผมเลยครับ ทีนี้พอเขาไปจับจริงอะ
อืม
คนก็ทวงแกทุกวันเหมือนคนมาทวงพี่แขกว่าเมื่อไหร่จะย้ายไปอยู่เกาะนี้แหละ แต่ทีเนี้ยพี่
<laughs>
แต่คุณดวงฤทธิ์อะเขาไม่หน้าด้านเหมือนดิฉันไงคะคุณ เขาก็จิตอ่อนมากอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จิตอ่อนมากเวอร์ นี่คุณมาถามดิฉันว่าคำผกาเมื่อไหร่จะไปอยู่เกาะ ถ้าดิฉันไปอยู่เกาะจริง พวกคุณก็มีความสุขสิคะ ดิฉันไม่ได้มีชีวิตเพื่อทำให้พวกคุณมีความสุข การที่ดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้และทำให้คุณมีความทุกข์เนี่ยนะมันคือความสุขของดิฉัน เข้าใจยัง เออ แต่อีพี่ด้วงนี่ก็จิตอ่อนเวอร์ จิตอ่อนเวอร์ ฉันจะเป็นสุภาพบุรุษรักษาคำพูด ก็เลยจะไปทำกึ่งกึ่ง art performance ก็คือไปทำที่ art gallery ด้วย
อืม
แล้วก็จะทำกิจกรรมปาขี้เตรียมขี้มาให้ แต่คุณอั๋น คุณอั๋นจะไปปาเหรอ เพราะก่อนที่คุณอั๋นจะปาขี้พี่ด้วงอ่ะ คุณอั๋นต้องเอามือตัวเองจับขี้ก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่อ่านอ่านอ่านไม่อยู่แล้วอ่านและอ่านไม่ได้คิดว่า
แต่ไม่ แต่คนที่อยากจะไปปาขี้คุณด้วงอ่ะ มือคุณเองต้องจับขี้ก่อน คุณถึงจะปาขี้ใส่คนอื่นได้ อันดับแรกคือยูต้องยอมเอามือตัวเองเปื้อนขี้ก่อนนะคะ เพราะคุณไม่สามารถใช้แบบกระบอกน้ำฉีดสงกรานต์แล้วปุ้งไปแล้วเป็นขี้โดนหัวพี่ด้วงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
คุณก็ต้องเอามือตัวเองอะจับแล้วก็ปา
อืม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  สำหรับอ่านเองที่อ่านนะอ่านมองว่าคนคนน่าจะเยอะคือคนคงไปดูว่าทำอะไร
มือ
ใช่ปะ
เออ
คือด้วยความว่าแบบสื่อ
สิบเอ็ดนาที สิบเอ็ด นาทีเขากำหนดเวลามา
สื่อมวลชนก็คงจะไปคนก็อยากรู้ว่าไหนมันทำอะไรกันว่าอยากมาทำอะไรแต่คนอย่างผมผมไม่ไปหรอก
แล้วก็อยากรู้ว่าขี้แห้งหรือขี้เปียกที่เตรียมไว้อะค่ะ
<laughs>
แล้วก็ แล้วดวงฤทธิ์ก็บอกว่า ถ้าไม่ไว้ใจว่าขี้ที่เราเตรียมอะเป็นของจริงก็เอาขี้ตัวเองมาก็ได้
<laughs> ใช่ใช่ถูกต้อง นั่นแหละและและในความเป็นจริงสำหรับผมอะ
ใส่ใส่ถุงมือต่อให้ใส่ถุงมือ คุณอยากเอามือไปจับขี้เหรอ ใส่ถุงมือก็ไม่ปะ
อ่านก็ไม่อ่ะอ่านก็ไม่ คือคือสำหรับผมด้วยนะ คำพูดแบบนี้อ่ะมันมันเป็นคำพูดที่ไม่ได้เป็นคำพูดที่คุณต้องเอาเป็นสาระเข้าใจปะ มัน นี่นี่พูดจริงๆนะผมไม่ได้พูดอะไรจาอะไรแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่าแยกไม่ได้เหรอว่าไหนเรื่องจริงอันไหนแบบมันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นสาระ สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมแยกแค่นั้นเองแล้วบอกหรอแล้ว เอาเรื่องนี้เป็นสาระอย่างนี้เหรอแต่แต่แต่
เหมือนที่เราพูดแบบ อั๋น ร้อยเอาพี่เอาขี้หมากองเดียว
เออมันมันมันเป็นมันเป็นสนิมสร้อยอ่ะพี่เข้าใจป่ะ
นึกออกเปล่าเวลา เออ เออ
มันเป็นสนิมสร้อยแห่งภาษาแต่ สำหรับผมนะ ผมรู้สึกแตกต่างกับกรณีที่คุณหมอชลน่านพูดว่ะพี่
อืม อืม
อืมตอนคุณหมอชลน่านพูดว่าถ้าจับมือเขาจะลาออกผมรู้สึกว่าสิ่งนี้คุณหมอชลน่านต้องทำนี่คือความรู้สึกของผม
เพราะว่า มีตำแหน่ง
ถูกต้อง
เพราะว่ามีตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็เป็นนักการเมือง
อืม
ต้องรับผิดชอบกับคำพูด
อืม
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม แล้วพอแต่
ใช่
แล้วทีเนี้ย แล้วพี่แขกนะ เวลามี มีคนมาถามพี่แขกเรื่องเมื่อไหร่จะไปอยู่เกาะอะ พี่แขกก็จะโยน quote คุณสิริกัญญาใส่เลยนะ ดีล สว ร้อยกว่าคนครบแล้ว ปิดจ็อบพิธาเป็นนายก เนี่ย สสพูดว่าดีล สว ร้อยคนน่ะ พวกมึงอะ พวกมึงไปไล่บี้เอามั่งดิว่าทำไมโกหก
<laughs> อืม
คือนึกออกเปล่า
อืม
อันนั้นน่ะระดับสสระดับมือประสานงานมือดีลให้พิธาเป็นนายก แล้วพูดแบบเต็มปากเต็มคำด้วยว่าปิดจ็อบพิธาได้เป็นนายกแน่นอน
อืม
เนี่ยพี่แขก
อืมอืม
ยังเก็บไว้เลยอะ เสียงสวครบแล้วปิดดีลนายกพิธา
อืม
ถ้าซีเรียสกับคำพูดจริงๆอะ
อืม
ตลอดชีวิตเนี้ยพวกคุณต้องตามไล่บี้คำพูดของคนเยอะมาก
อืมคือ
แล้วจะไม่มีวันเป็นอัน
คือ
มันจะ เขาเรียกว่าไม่เป็นอันทำอะไรอะวันๆอะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ